Yeah, no, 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 no. C, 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 C.
เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Goat Simulator DLC Multiverse of Madness นะจริงๆมันชื่อว่า Multiverse of อะไรนะเบรกเกต
Of nonsense
of Nonsense นะแต่ว่ามันทำการ Copy Marvel มาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้แบบว่าเรียกลิขสิทธิ์ก็เลยใช้คำว่า Nonsense แทนนะกด tab ขึ้นมามันจะมีให้มึงใส่ skill ด้วยซึ่งกูไปแอบซื้อ DLC มาด้วยรู้หรือเปล่าแม่งกูไปซื้อชุดฮีโร่มานี่เริ่มจากเป็นนี่ก่อนเลยโทโดโลกิเฮ้ยตาน้ำแข็ง
เฮ้ยพี่อยากไปทิศไหนหันหน้าไปอยู่ข้างหน้าผมเลยเดี๋ยวผมพาไป
ไปเลยไปเลยพี่พีไปฝั่งนู้นเลย
ไปทางนู้น เลย
Let's go
วู้
เฮ้ยเฮียกูลงน้ำไปแก
แม่งหายไปเลยอ่ะแม่งกู teleport ไปหามิสเตอร์โรบอกแป๊บ
วับ วับไปหาพี่พีได้
เอาวับมาหากูดิ
เฮ้ย กันน้ำแข็ง <laughs> ไอ้พลังน้ำแข็งเปลี่ยนพลังก่อนเดี๋ยวมึงเจอนี่เฮ้ยทำอะไรได้วะ ไอ้เหี้ยนั่นแม่งพยายามจะคาเมฮาเมฮากู แม่งพยายามจะคาเมกูเฮ้ย ไอ้เหี้ยมาดูดิกูกลายเป็น The Thing
ไหนจะติง
เฮ้ยเดอะติง
เฮ้ย
ไม่อะไรเลยเอากูตกแบบตายเอ้ากูถือว่าตายแล้วกัน
เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมกูเจอสายฟ้าซูดอ่ะมันมีเมฆอะเมฆของนามิมาช็อตกูอ่ะ
มันเป็น เมฆมาช็อตเรา
มันให้พลังเราด้วยบุมมึงสามารถกด J เพื่อปาสายฟ้าได้ด้วย
ไอ้เหี้ยมั่วไอ้เหี้ยกูก็กดนะเมื่อกี้ เฮ้ยสายฟ้าซูดนี่ชนเล
เย้ย
ยกูคือ The Thing เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไง
What the fuck
อ้าวแล้วไง
ไม่ต้องลุก
มันเตะมึงได้ด้วยนะดูดิมันเตะมึงได้ด้วยเว้ยตีนเซียนคิกเซียนคิก
ไอ้เหี้ยบุมอุบาทออกไป
มันคือเซียนคิกอะมึงจะโดนเซียนคิกตลอดเวลา เอาพี่ระวังร้องนะไอ้เหี้ยถ้ากูแบบอะไรวะ เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะมึงเห็นไอ้เหี้ยโซนิกวิ่งไปป่ะเมื่อกี้
คุยแต่พระอาทิตย์ข้างบน
เฮ้ยตำรวจทุกคนต้องมาที่นี่
ไม่พี่จะไปพระอาทิตย์
มาเปิดเสาก่อนวับมาที่ผมก่อน
กูว่าพระอาทิตย์
พระอาทิตย์เทเลทับบี้ แม่งครูเอลซัน
ต้องมีพลังอะไรให้เราเก็บแถวนี้เลย
ชัวร์ต้องมีแน่นอนอ่ะนี่ประตูอะไรสักอย่างเนี่ย คืออะไรวะ
เฮ้ยตัวกูไหม้เลยอ่ะ
เพราะเราอยู่
ไม่ใช่ทำคนหลักก่อนเลย
กดคลิก แล้วยิงได้ด้วยเนี่ย
ว่าเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยพลังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้ากูมีพลังไฟแล้วก็อ้าวโชโต เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดเราเข้า warp เขียวเนี่ยจะไปไหนที่ไหนที่หนึ่งก็ได้
ว่านี่คือ
กูเข้าละ
warp อะไรวะ
warp เขียวตรงนี้น่าสนใจยังเลย
ว้าว
เป็นไงไปไหน
ไม่บอก
ไอ้เหี้ยเนี่ยกดตีนไอ้เหี้ยเข้าเลย เฮ้ยมาโผล่ตรงไหนอ่ะแม่งมาโผล่ที่โรมันน่ะขึ้นไปดูดิมีอะไร
เฮ้ยวิ่งตามกูดิเดี๋ยวมึงก็เก็บของ
เอาไอ้เหี้ยแล้วไม่ใช่ว่าเราจะแบ่งกันเล่นเหรอวะ
ไม่แบ่ง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คืออะไร
เมดูซ่ามันคือโกโกวาเมดูซ่า
อะไรวะ
ไอพี่โกโกวา เอาแล้วกูว่ากูเล่นเป็นว่ะมันต้องใช้พลังแน่เว้ย
เฮ้ย
และถ้ากูเป็นหินไหน อ้าวแล้วกูไม่เป็นไร
ไอ้ว่ามึงเป็นหินอยู่แล้วเหรอ
เออกูเป็นหินอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยปลดล็อก
เฮ้ย
หัวเมดูซ่า
ชัวร์
หัวโกโกวา
เอาไว้สำหรับไอ้นี่ชัวร์เลยเว้ย
เฮ้ยสามารถแช่หินพี่ได้เอ้า
ไม่ได้น้องกูเป็นหินกูเป็น The Thing
พี่ไปดีแล้ว
กูเป็น The Thing
แช่พี่พี
เฮ้ยกูจะถึงอยู่แล้ว
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่เข้ามาแล้วถ้ากูดักตรงนี้ไม่ให้เก็บอ่ะ
เราจะดักทำเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> กูว่ามึงไม่ได้แล้วล่ะบีมึงตัดใจไหมไปเอาพลังของซีอูดไหม
แม่งไอ้กูไม่ยอมเว้ย
เจดเจดเจดเจซ่า
ไอ้บูมไอ้เหี้ยนี่
5 minutes later.
ไอ้กู warp ได้เอาแล้วไง
อะไรวะ
What the fuck
เอาแล้วไงกูมีรองเท้า warp ไงเฮอร์มิสเฮอร์มิส
กูตก map ตาย
พวกมึงแย่แล้วล่ะไอ้เหี้ยกูมีรองเท้า warp ไอ้สัส
คิดว่ากูจะกลัววะแค่นั้นแหละ
กลัวแน่นอนแหละ 100% เลยแหละน้องเอ๋อ
แม่งกูไม่เห็นมีพลังอะไรเลยวะกูโคตรกระจอกเลย
มึงมีเมดูซ่าแล้วไงสาบไปกลายเป็นหินเลยนะเว้ย
เนี่ยรองเท้าเฮอร์เมสที่มึงไม่บอกใครอ่ะ
ไหนมึงได้แล้วเหรอปึ๊บๆอ่ะ
ปุ๊บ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 
ใช่เปล่าจริงเปล่ามึงได้จริงเหรอ ไอ้เหี้ยมันโม้กูแน่เลยกูต้องวิ่งไปดูก่อนว่ามันโม้กูหรือเปล่า
กูสามารถ เดินชมจันทร์ได้บุมมันแบบ
โม บอกว่า
โอ้ยเหี้ยกูยังไงก็โม
มึงเดินมาดูไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่ง
บอกว่าโม
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนขี้โกหกเหรอวะ
ไหนดูดิไหนเนี่ยกูมาดูแล้วเนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยไหน
ไหนมึงอยู่ไหน เนี่ยกูจะบุ๊บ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 กูบินได้บุ๊บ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 เห็นไหมกูบินได้มึงบินได้เปล่า
ไอ้เหี้ยแม่งเอามาไงวะไอ้เหี้ย
อยากได้ดิ เธอก็ไปเบลล่ามามองกูอ่ะให้เบลล่ามันมองทำไมอ่ะ
มึงทำอะไรมันผิดเปล่ามันจะฆ่ามึงเว้ยั
ม นจ้องกูเลยอ่ะ
มันจะทำให้มึงตายอย่างโหดร้าย
มึงหลอกได้แต่เด็กอะบุม มึงหลอกผู้ใหญ่กูไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยกูเกลียดเขาว่าผู้ใหญ่วะ โอ้นี่อ่ะหอคอยโอลิมปัสอ่ะ
เฮ้ยกูได้รถแต่งรถเครื่องบุม
เออพวกมึงข้างบนมีบอสด้วย
ไหน
เฮ้ยอย่าไปเชื่อไอ้บูมมันหลอก
ครับ ไม่จริงๆกูพูดจริงว้าประตูกูดิ
ไอ้บูมมันหลอกเว้ย
ว้าประตูกูมันมีบอส
แม่งชอบมันชอบโกหกอ่ะไอ้เนี่ย
มันเป็นงูหัวกิ้งก่ากูพูดจริงๆอ่ะ
แม่งมันโหไอ้ไปกี่จะไม่เชื่อมัน
ไม่เกณฑ์เราว่ามาดูไม่เกณฑ์เราไม่เอาบอสกันสองคนดีกว่าแล้วปล่อยมันไปถ้ามันไม่เชื่อก็ปล่อยมันไปเว้ย
ไม่
แม่งกูไม่มีวันเชื่อมันเลยครับ
เอามึงว้ามาดูมึงว้ามาดูถ้ามึงไม่เจองูหัวกิ้งก่ากูโอนให้มึงเลย
วับไปหาพี่บูม
2,500 งูหัวกิ้งก่า
ไอ้งู
งูหัวกิ้งก่า
มึงเชื่อกูยัง
แม่งเอ้ย
ลงไปดูดิ
เฮ้ยไว้สู้บอสเหรอ
โอ้ตายแล้วกระจอกยังเลยตายละกูตีมันตายละ
มันโจมตีไป ตี เฮ้ยปุ๊บ
ฟาด
เจี
เคาะหัวมัน
ยตายแล้วเหรอ
เฮ้ยงอกสองหัวไฮด้ามันเป็นไฮด้า
เฮ้ย ไฮดรามันคือไฮดราทับระเบิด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 
เฮ้ยต้องรอถึง7หัวเลยปะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันกวาด <laughs> แม่ง mechanic ดีว่ะเฮ้ยเหี้ยมันงอกมาไม่หยุดเลยตัดหนึ่งจะงอกเป็นสอง
โอ้ยมันงอกมาเยอะจังเลย
กูว่าถ้าเราฆ่ามันได้เราต้องได้อะไรจากตรงนี้แน่นอนอ่ะ
เราจะได้หลายหัว <laughs> แพ้หลายหัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่จะเป็น Dark Souls กูตายไปนานแล้วไอ้เหี้ย
ว่า <laughs> ผมโดนดีดออกจากแมปหายไปเลย
<laughs>
5 minutes later.
กูว่าแม่งมันอาจจะออกมาจนมึงแหลกเลยนะ2,000 หัว
ไม่งั้นเราทำให้มันออกมาทั้งเกม
<laughs>
แม่งกูไปละไรสาระให้พวกเด็กน้อยมาเล่นกัน
ถ้าผมได้พลังพี่จะอดนะ
เออ เฮ้ยนี่ไงได้เลย
ได้เลย
อ้าวกูก็ได้เลย
อันนี้คืออะไรไอ้ยังไม่น่าเกลียดมากเลย
ลูกบอลนี่คืออะไรไอ้มีปุ่มให้กดตรงกลางด้วยคืออะไร
นั่นดิ
อ้าวได้โบฮอต ได้
เฮ้ยคืออะไรอะได้อะไรมา
เฮ้ยเสกฟ้าผ่าได้
เขาสายฟ้ามา
เฮ้ยของซูดนี่หว่าเชียเฮ้ยมึงดูดิกูว่าเป็นสายฟ้าว่าเป็นสายฟ้าก็อตเนล
พี่บุ๋มดิ
อะไร
มันให้หารหัสผ่านของสุดเข้าคอมพิวเตอร์ของมัน
เฮ้ยรหัสผ่านเข้าคอมพิวเตอร์ซูด
เฮ้ยตุนเล่นคอมอ่ะขอดูสเปคเครื่องดิ
ไอ้เบเกนแกโกรธได้อ่ะ
หารหัส แม่งดูดิแกเล่นอะไร เฮ้ย
เอ้า
เข้าจะแล้ว
เฮ้ยโป
เฮ้ย
คืออะไรให้เราไปเก็บก้อนเมฆเหรอ
ชัวร์เลยสุดคลาวสวิต เฮ้ยนี่นิมบัสแก
เฮ้ยขี่ได้นิบัต
เฮ้ยเออว่า
กดอาพี่บุ๋ม
เมฆสีทองเอ้า
เดี๋ยวขี่เมฆขี่เมฆ ขอซ้อนด้วย
เมฆสีทอ
<laughs>
ง
ลาก่อนพี่เมย์ผมมีนิบัต
เมฆสีทอง
What fuck อยู่ไหนกันวะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ขี่นิมบัตไปแล้ว
กูขี่ไป save เกมก่อนไอ้เหี้ย
เนี่ยกูเจอวิชาตัวเบาแล้วทำยังไงถึงจะได้วะ
ไหนวิชาตัวเบา
ไหนวะวิทยาตัวเบากูไปหาดิ
เอ้าเจอประชาชนเดินมาเตะมันเกลียดกู
ไหนว่าวิทยาตัวเบาอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเราต้องยืนตรงเนี้ย60 วิเราต้องยืนให้ค้างไว้ เฮ้ยดูดิมันไม่ให้ยืนน่ะ
ไหนว่ายืน60 วิไม่มีอะไรขึ้นเลย
ไม่มันมึงต้องฆ่าประชาชนก่อน
ไหนตัวเบา
ไหน
แล้วเดี๋ยวตัวเรามันจะลอยได้เว้ย
ไหน ไหนวิชาตัวเบา
แล้วมันก็จะปลดล็อก
ขี้โมเปล่า
เฮ้ยนี่แม่งอ่ะ
เฮ้ย ซูเปอร์แมนเหรอกูได้ผ้าคลุมซูเปอร์แมนมันคืออะไรวะมันเป็นเดียว
เฮ้ยไม่เชื่อมันโม้
เป็น DLC อ่ะใช้ super ram ยังไงอ่ะคลิกซ้ายไม่ใช้ super ram
อ๋อนั่นเป็นการโขกแบบรุนแรงมากๆครั้ง
เฮ้ย warp ได้ เฮ้ย super ram super ram super ram
What the fuck
อ้าวไหนไอ้ผู้ใหญ่อยู่ไหนเข้ามาเจอกูอย่างลูกผู้ชาย
ได้ดิมาดิ
กลางถนนเลย ไหนจะมาทำอะไรกูผู้นี้ มึงจะบอกมาดีแล้วมึงจะบินหนีทำไมวะ
บินไม่ได้ดิซูเปอร์แมนอะ
กูไม่จำเป็นต้องบินหรอกไอ้เหี้ย I am better <laughs> ไปดูซิว่าไอ้หมอนั่นมันได้อะไรแปลกๆมาบ้างแล้วโอ้มึงไปอย่างไกลเลย
เออกูมาเก็บของอ่ะของมีเก็บเพียบเลยเฮ้ยมึงดูดิเป็นแพะโลกันได้ด้วย
ไหนแพะโลกัน ไม่ให้เป็นของกูไอ้เหี้ยสตาร์
มันให้เข้ากันทุกคนไอ้เหี้ยจะมาหวงแล้วพี่อะไรอ่ะมึงเป็นเด็กน้อยเหรอวะ
กดไว้กดไว้
ไอ้มึงแม่งส่งเป็นผู้ใหญ่จริงๆว่ะไอ้เหี้ยไอ้กูทำอะไรอีกอะ
พื้นเป็นลาวาห้ามแตะพื้นแล้วผมไม่มีของบิน
What แต่พื้น
อ้าวแล้วกูบินได้ไง
ถ้าผมไม่มีของบินแล้วผมจะอยู่ยังไง
กูอาจจะต้อง warp ว่ะอุ้ยดูลาวาขึ้นมาแล้วเชี่ยทะเลเป็นลาวาเลยเฮ้ยนี่มันขึ้นมาแล้วเนี่ยลาวาขึ้นมาแล้วว่ะอ้าวพวกมึงจะต้องตาย
เอากูตายเลย
เรียบร้อยด้วยท่าคาอินุวันนี้
อ้าว กูมีวันตายเฮ้ย
ใช่เหรอ
พี่ ตายไปแล้วพี่แพ้ไปแล้วไม่ใช่
ไม่เนี่ยกูเป็นแพ้โลกันกูขยับอยู่
แล้วมัน จะ
ขึ้นมาเรื่อยๆ
ขึ้นมาสูงเกินไปแล้วไปกันดา แม่งกูคือผู้ชนะไอ้เหี้ยโทษทีว่ะโฮมแลนเดอร์มันขี้หักหลังอะ
<laughs>
5 minutes later.
ฮะ ทำไมกูเห็นคนเป็นแพะวะ
มันคือแบะเว้ยบุ๋ม
เฮ้ยตรงเราเป็นเมืองแพะหมดเลยทุกคนไอ้ตรงกูมันเป็นแพะหมดเลยอ่ะมันเป็นคนหน้าแพะทุกคนเลยมัน
วาร์ปเลย
แม่งมันหลอกปะวะ
ต้องเกิดจากการทดลองอ่ะกูพูดจริงเว้ย
เออ คนหน้าแพ้จริงๆด้วย
ไอ้เมืองนี้กูเคยมาแล้วดิโอ้โหมึงล้าสมัย
แล้วมาด่าทำไมอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยก็แค่เพิ่งมาเองไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เจออะไรแปลกๆกูต้องเก็บมันให้ได้คืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะกูเห็นโซนิกโซนิกโซนิก
ไหนโซนิกอยากเห็น
โซนิกโซนิกโซนิกไอ้เหี้ยโซนิกวิ่งอยู่ว่าไม่หยุดเลยเฮ้ยโซนิกจริงๆด้วยมันกลิ้งอยู่
จากการต่อสู้เลย <laughs> ไม่สู้
มันโม
ไอ้เหี้ยกู warp ตามมันอยู่กู warp ตามมันอยู่มึงมาตรงนี้มึงมาตรงกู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 แล้วรอเว้ยเนี่ยเดี๋ยวโซนิกจะวิ่งผ่านมาทางนี้รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เราต้องดักมัน
นี่มันมาแล้วมาแล้วโซนิกมาแล้วโซนิก
<laughs>
พี่บีตามมันเปียวมันมาเปียวโซนิกมา
แม่โซนิกแล้ว
เอาพลังวิ่งเร็วของพี่ที่พี่ภูมิใจเอาไปไล่มันเลย
นั่นมาขอไอ้บูไม่ใช่กู
<laughs> เอาไปไล่โซนิก
ไอ้เหี้ยนี่มึงเชื่อกูอยากว่ามีโซนิกไอ้เหี้ยกูไม่ได้โกหกเฮ้ยนี่หาเรื่องโฮมแลนเดอร์พวกนี้ มึงไม่เห็นทรงผมกูเหรอ ไอ้เหี้ยกูซุปเปอร์ไซย่าได้สัตว์ มึงพูดอะไรสักอย่างเลยวะ <laughs> พูดอะไรสักอย่างเลยวะ ตีไอ้ โอเคพี่ซีนเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Goat Simulator DLC Multiverse of Madness ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างในวันนี้ถือว่ามาผจญภัยชิวๆมั่วๆกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในที่ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย